นะก็จะมีเสียงรอบข้างนะเสียงนกเสียงรถเสียง น้องหมาน้องแมวนะหรือแม้กระทั่งรอบบ้านที่เขาจะทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้นะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ ทำไมกล้องมันขยับเขยื้อนอย่างนี้โฟกัสไม่ได้เหรอ โอเค ตัวนี้นะคะเรากำลังถัก ถุงไหมพรมแก้วเยติอยู่นะคะ ซึ่งถุงไหมพรมแก้วเยติก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะ ถักขายใน Shopee นะคะแล้วก็อาจจะมี ไปลงที่ Lazada หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า Shopee อ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีของนะนี่นะคะ ถ้าถ่ายด้วยกล้องหลังเราจะใช้ตัวนี้ถ้าถ่ายด้วยกล้องหน้าเราจะใช้ตัวนี้เพราะกล้องหน้ามันจะ สะท้อน นะกลับด้านกันนะคะเป็น mirror นะแบบนี้นะนี้กล้องหลังก็จะใช้ตัวนี้ โอเค ในแอปดำ TikTok ใช่ไหมแอปดำเราก็ ว่าจะลงขายเฉพาะพวกงานฝีมือนะคะซึ่ง ก็เพิ่งจะลงไปไม่กี่ชิ้นเองนะ แล้วสต็อกก็มีน้อยด้วย โอเคเมื่อกี้นี้ทำการ ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งคือถัก4แถวนี้ ก็ถักไปสักประมาณ30ครึ่งชั่วโมงนะคะก็ได้มาประมาณนี้แล้วก็พูดเรื่องอื่นด้วยแหละนะ อันนี้เราก็ใช้ ในการถักตอนนี้นะคะปิงใช้2สีนี้นะคะจะถักสลับสีกัน ซึ่ง ได้ม้วนเนี้ยสีจีวรพระเนี่ย เอามาถักหมวก พระแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถัก ก็เลยเอามาถักเจ้าตัวถุงไหมพรมก่อน แล้วก็ที่ถักเสร็จไป ก็ ตอนนี้เส้นไหมพรมราคาขึ้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้สีสลับแบบเนี้ย มันจะได้ประมาณ2ชิ้นนะคะ นะ โอเคก็ยังไม่มีคนดูนะแต่ก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ทำการไลฟ์สดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย30นาทีอะ <laughs> มีหล่นมีโทรศัพท์ตกหล่นด้วยก็เลย ลบทิ้งไปก่อน แล้วอันนี้ก็ทำไมแบบว่ากล้องหลังแบบ ถ่ายแล้วมัน วอบแวบวอบแวบ แบบนี้ เราจะล็อกได้ไหมทุกคน เขาล็อกกันยังไงอะไม่ให้แบบกระดุกกระดิกไปไหนอะขยับเขยื้อนอะไรเงี้ย อันนี้คือโอเคมา อันนี้คือก้นแก้วนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะ ขึ้นแถวที่4แล้ว แล้วก็ มี ตัว marker ด้วย marker เราจะเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ มันเก็บได้นะทุกคน ซึ่งจริงๆมันก็มาจากอันนี้แหละ แบบไปซื้อลูกอมมา เจ็บคอแล้วก็ไปซื้อลูกอมมาอม แล้วก็ ใช้กระป๋องเขาให้เกิดประโยชน์ ก็เอาไว้เก็บเจ้าตัว marker ได้พอดีเลยอะนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้น แถวที่4 คนที่ อยากจะ ถักไหมพรมนะคะ แบบมือใหม่อะไรเงี้ย มือใหม่ มือใหม่มากๆ อยากจะถักเป็นเลยอะไรเงี้ย ก็ลองดูสักอันที่แบบใช้ วิธีการถักด้วย <laughs> ไปขอบละ วิธีการถักด้วยตัว สัญลักษณ์ตัวเดียวนะ ซึ่งอันนี้ก็ใช้สัญลักษณ์ตัวเดียวเหมือนกัน ก็คือ double crochet หรือ ที่เขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทย พอ หนึ่งคอนะ หรือว่าตัว F นั่นเองนะคะ มันก็ ถักสไตล์เดียวกันเนี่ยแหละนะ ทั้งผืนนะคะ ทั้งแผ่นเนี่ยแหละ ถึงไหนแล้วเนี่ย ก็คิดว่าวันหนึ่งเราน่าจะได้ ใบหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวถักไปนานๆ เดี๋ยวมันจะมีเสียงเอียดแอดเอียดแอดของเข็มกับเส้นไหมพรม เพราะว่าเหงื่อมือเราออกนะคะ ก็ฟังเสียงรถไปก่อน <laughs> เอ้ย บ้านอยู่ใกล้ถนนก็เป็นอย่างนี้แหละ ดีนะ เขาไม่เบิ้ลรถ มีท่อดังเฉยๆ เราใช้เข็มเบอร์3และเบอร์4นะคะ 2หัว ก็จะใช้ทั้ง2หัวเลย แต่เริ่มต้นเราจะใช้3 ไลฟ์ครั้งที่2ก็ยังไม่มีคนดู <laughs> วันจันทร์นะทุกคน ทุกคนอาจจะมีงานประจำนะคะ แต่เราก็ไม่มีงานประจำไง ไลฟ์งานประจำมานานแล้ว นะ ก็เลยก็โชคดีที่มีออนไลน์อยู่นะคะ ไม่งั้นก็ไม่รู้จะ หาเงินยังไง <laughs> เอ้ย เงินหายากจริงๆ แล้วแก่แล้วก็ หางาน ทำลำบากด้วย เนี่ย เสียงเข็มเริ่มดังเอียดแอดเอียดแอดแล้ว เพราะว่าเหงื่อมือมันออก ร้อนนะ ไม่ได้ อากาศไม่ถ่ายเท เปิดแต่พัดลมก็ไม่ช่วย โอเค รู้สึกจะมีรถเล่ขายอะไรมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ ลำโพงเขาก็จะมาดังใส่ตัวที่เราไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวอันนี้แถวที่4เนี่ย เราจะเริ่มแล้วล่ะ นั่น รู้สึกถักผิดอีกแล้ว เมื่อถักผิดเราก็ต้องทำการ <laughs> รื้อนะคะทุกคน โอเค หลังจากทำการรื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอพักไลฟ์ไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวรถเล่ขายของเขาจะ เสียงเขาจะเข้าลำโพง เข้ามาในวิดีโอเราแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนนะคะ